เจ้าของไผสิหลุดเจ้า
โอ้ยล่างก็ล่างแห้งโพดเนาะสินก ล่างไปเลยวันนี้แหละ ล่างก็ล่างจังซี่
ล่างไว้เขียนล่างเด้ใส่ไม้โทแม่นบ่ปู่
ล่าง แม่น
บ่ได้ใส่ไม้เอก
ล่างคักล่างแน่ เลขล่างได้วางสิเด้อ
โอ้ย ล่างคักแท้น้อบัดนี้
นี่มันสิเป็นจังซี่ งวดที่20งวดที่28มันมีอยู่2คู่มันมีอยู่37กับ67งวดที่ 28งวดนี้มันสิมีอยู่หาคู่เสมอ
หก
แล้วงวดเงินหลายแล้วงวดกันหน่อย มันผิดงวดที่28
งามดีล่ะ63
แม่น
60 61 62 63 24 ห้าตัว
โอ้ โอ้ติดละติดเลขพ่อสีเบิดได้012นี่ วันนี้ก็ติดเลขคุณกันยา232วันนี้
แต่ว่า 2529
เป็นไปได้ก็ 62 63ตัวซั้น
ซื้อได้เบิด
มันมาหน่อยมันสิมาจังซี่ แต่ละงวดตั้งเฮาคัด
เนี่ย ถ้าเลขพ่อสีมา0มี60ถ้ามา1มี61ถ้ามา2มี62เลขพ่อสีแม่นบ่ตอน
อืม
ครับ
อันนี้
สามกับหน่วยโอ้ยสามกับเจ็ดเป็นหน่วยหัน
แล้วก็ 24
มันอย่างหลายตัว
เป็นบนเลย เจ็ดนะ
28 งวดผิดงวดเดียวนี่ผิดงวดที่แล้วนี่ มันไปขึ้นบนไม่ใช่บ่
8งวดผิดงวดเดียว
มันเอาเก็บมันผิด
วันนี้งวดที่ 29 จะ
เลขวิ่งมัน
ต่องวดว่าถูกต่องวดหรือสิผิดต่องวด
ขั้นผิดงวดนี่คือหนีเลยบาดเลย
มันสิผิดต่องวดบ่เลยสิเดินต่ออย่างซี้นะ
เอาค่ะท่านผู้ชม เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ
สิไปต่อ หรือสิพอส่ำนี้เด้อ
สีนก
หรือสิพ่อซำนี้นะ
สิไปต่อหรือสิพอสำนีตอนมันผิดอีกเปลี่ยนสูตรบ่ครับปู
แม่นคันผิดซ้อนถึง2เที่ยเปลี่ยนสูตร
เออ ไปเลย
แม่น
ขั้นมันผิดอีก
แม่น มันหัวแต่ผิดงวดเดียวเนาะภาษาเนาะ
ล่างอย่างเดียว
ผิดงวด
3 กับ
ไม่ต้องกลับเนาะ
นี้มันไปบนซ้ำ
7โอ้ย3กับ7มาตัว
จ้ะ
มันขึ้นบน
มันเข้าต่อเนื่องมาตั้ง27งวด
มันขึ้นบนซ้ำบัด
มันก็ขึ้นบน
งวดที่ 18มันเป็นขึ้นบน
เห็นไปลุง หยาก็เฮ็ดได้วะ
อันนี้งวดที่29ตามต่อซื่อ
อันนี้บ่ได้ 60
ผู้ซื้อเป็นก็ซื้อนี่ บนล่างเขาสิใส่บนล่าง
ใส่บนล่างยื่นละ
คันบนกับล่าง
61
แต่ว่ามัน
บ่ท่านได้พลาดนี่7กับ 9มาตัวบนล่าง
62 63
มันบ่นั่นนี่
เกี่ยวบนล่าง
งวดที่14 15 16ตอนเนื่อง
24 อันนี้เป็นงวด
อันนี้เป็นล่างวิ่ง
แม่นบ่บนกับ
ล่าง
6 วิ่ง 6กับ2
ล่างนะ
เน้น
กับเก่า
6กับ2ค่ะ
มันได้ออกขึ้นบนทั้งล่าง
หัว
9
พ่อดันลาหัว
6กับ3จะมานำกันเนาะ ล่าง
ว่าประกบหกกับสามยังขึ้นบนอยู่เลย
ว่าเนี่ยเนาะ
ที่มาหกสามสามหก
ท่านผู้ชมเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเนาะ เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ
มันสิเดินต่อบ่หรือมันสิผิดต่อ <laughs> 28งวดผิดงวดที่ 28 งวดที่ 29มันสิได้ซ้ำนี่
เสียยกเลิกหรือจังไดที่ เสียยกเลิก
มันได้หลายงวดนี่
เสียยกเลิกบ่ที่
กูงวดมันจะได้3คู่2คู่จังซี่แหม งวดนี้ไปได้5คู่
อืม อ๋อ
งวดนี้มันได้4คู่นึงในตัวนึงเพิ่มเข้าไป2
อืม
4ซื้อมัน
24เนาะ
เป็นตัว2ปีมันสิลงมา2 4เทื่อนึงจังซี่นะ
อืม
เอาตัวนั้นมาใส่ซื้อ
อืม
บ่โดนละเด้บ่ค่ะออก 24นั่นน่ะ
เนาะ น่ะ
อัน
เห็นได้ออก 46 เนาะหลาย
อย่ามันออกมางวดนี้
เห็นแต่ออก46หลายเที่ยวอยู่ปีที่แล้วเนาะ
มาปีนี้17หลาย
ปีนี้ ปีนี้
17สองเทื่อแล้ว
2 4 4 2มาซื้อกันแล้วจะมี4คู่หั่นน่ะ
หนึ่งเดิน หนึ่งเดินดีเจ็ดเดินดีงวดนี้
ตัวนั้นเป็นตัวกันซื่อดอก 2 4
แม่น
เนาะ
เนาะ
2 4เป็นตัวกันไม่ใช่ดอก2 4 4 2แต่ว่ากลับตัวพร้อมดิ
42
42กลับนำบ่ปู่
แม่นครับกลับคู่ตัว
42 คนก็ให้หลายเด้งวดนี้
กลับทุกตัว
มันออกตัวกลับก็ได้แล้วงวนออกตัวกลับ
อ๋อ
ผู้ใดเนาะให้
แสดงว่า เป็น10ตัวกลับพร้อม
เอาผู้ใดให้60 50 65ฮะ
เก้านี่ก็สำคัญเด้อเจ๊แดงเก้าสำคัญเด้อ
หกหาของ
เก้าบ่
เก้ามา
แม่
ของแม่ขวัญ
เก้าบ่
งวดนี้ก็เก้ามาอีก
เก้าล่างบ่
เก้าล่างตัวบางหันก็เก้าแม่
ล่างก็ใส่69ได้บ่ค่ะปู่
มันเป็นแต่เอาไปรุ่นนี่ดอกล่างอย่างเดียวได้นี่
เก้าละ
ล่างอย่างเดียว
มันเข้ามา27งวดซ้อนน่ะดินี่คันเฮาซื้อแบบนี้แล้วงวดกันน้อยโตแล้วงวดก็คู่
อืม
อืม
เดียวจังซี่นะ
อืม
งวดเมื่อกี้ผิดแล้วแม่นบ่ปู่
แล้วงวดสองงว ดเมื่อกี้มันได้2คู่มันได้แต่37กับ 67นี่2 คู่นี่สูตรนี้เด้
37 3 37 67
อืม
ค่ะ
มันสูตรหนึ่งพันมี37 38นะมาใส่กันมันเลยได้3คู่เลยปล่อยทั้ง2สูตรผิดพร้อมกัน
อันนี้กลับตัวนำบ่ปู่
งวดที่ 28 เพราะว่า
กลับตัวนำเบิดบ่
แม่นกับตัว
อืม
เป็นตะรุ่น เพราะว่ามัน
เป็นตาลุ้น
หัวตาผิดงวดเดียว มันเริ่มมาแต่22ปี63เหมือนว่าแต่ต้นปี
มันน่ารุ่นเบิดสิทุโตสิตัดตัวใดก็ตัวหนึ่งก็บ่ได้เนาะนี่ คัน60ก็เข้า0พ่อสีเนาะ
ที่แน่ๆมัน6ตัว
แม่น
แล้วก็
เดียวงวดนี้
1ก็เข้าของพ่อสี
แต่ว่ากัน 2มากับ 2 4เท่านั้นแหละ
2ก็เข้าของพ่อสี
2 4 6
อืม
3 ก็เข้าของคุณกัญญา63
2เท่านั้น
36เข้า
มันจะเป็น
2ก็เข้าของพ่อสีกับคุณกัญญา
มันสิเดินต่อไปงวดที่
มันก็ทิ้งบ่ได้
นั่นบ่เท่านั้น
จ้ะ
ทิ้งตัวใดตัวหนึ่งบ่ได้เลยคันซื้อน่ะ
แต่ว่างวดเมื่อกี้ผิดแล้วแม่นบ่ปู่
ผิดงวดเดียว
ถ้าผิดอีกก็คือเปลี่ยนสูตรเนาะ
แม่น
ถ้าผิดซ้อนสอง
อืม อ่ะท่านผู้ชม
มันเดินได้ดีเลข
เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเนาะค่ะเนาะ
วิ่งเลข
ค่ะ
แล้วก็ไปเว้า
ค่ะนี่เนาะท่านผู้ชมสรุปก็คือได้60
เว้า
61 62 63 24นะคะ เน้นล่างอย่างเดียวนะคะ แต่ว่ากะ กลับนำกลับตัวด้วยนะคะ งวด 16 กรกฎาคม 64 ค่ะสำหรับของปู่40นะคะเนาะพิจารณาเบิ่งนะคะท่านผู้ชมเอาไปเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
อันนี้เลขคำนวณ
นี่แหละค่ะ งวด 16 กรกฎาคม 64 นี่แหละเนาะค่ะ
เด่นศูนย์
เด่น 6
โอ้ยเด่นหก
เล่นหก
เด่น 6
ร่องสองบ่ค่ะปู
แม่น
ร่องสอง
เด่น 6 รอง 2 ก็สิเน้น 62 ตัวซั้น รอง 2 24 นี่บ่อ๋อ
สองสองหยังก็ได้นะ
มันหัวแต่พิษที่เดียวดอกเลขติด เทิงจับปูงเสร็จละ
ค่ะ
26เลขเดือนสกาวก็ซื้อไว้เป็นแสนแล้วเด้นี่
เลขวิ่งมันบ่เข้าซื่อ
ค่ะ
26 28เดือนสกาวซื้อไว้เป็นแสนแล้วแต่ว่า28สิมาบ่ปูแปดมาบ่
62
แปด
ตามสูตร
กันมาบน
มาบนบ่
มาบน
มาบนติ
มาบนจับใส่บนเลย
แปดก็เอาคันเอาสองตัวนี่ไปใส่นี่เป็น28 82จังซี่ล่ะ
อืม
68 86จังซี่ล่ะนี่เท่านี้
โอ้แม่นแม่น
นี่เท่านี้
ซื้อไว้แล้ว 68
61 นี่ก็ออกไปแล้วเนาะ
ออก
68 มา
มีแนวโน้ม
ไปก็ออกได้
ยากนะ
อาจสิมาอีกบ่ปู่
68 มายาก
แม่น มาก็มา28
28 83ตัวเก้านี่แหละ83นี่แหละเดินดี1 2 3
ค่ะ
7 9เดินดี
งวดนั้นสูตรนี้มันก็61ก็วงกลม61เด้ในสูตรนี้
อ๋อ ค่ะ
ผิดแต่ว่าบ่เอา17ใส่ซื่อมันก็ออก17 นั่น
เนาะ นี่แหละเนาะ งวดนี้
มันเป็น
มีเพิ่มอีกบ่ล่ะปู่
ฮะ
ใกล้ๆมื้อมีเพิ่มอีกบ่
บ่มีเพิ่ม
บ่มีเพิ่มแม่น
นี่
เลขฝันกับตัว
บ่
ก็จะรุ่นกันจังซี่
เก่า นอกจากสิฝันมือสุดท้ายแล้วมั้ง
แม่นถ้าแต่เลขฝันจังซี่
ฝันมือสุดท้าย
ค่ะ เอา
แต่ว่าฝันงวดนี้ก็
ส่ำนี้แหละเนาะ
ฝันว่าเลขตัวเก่า
แม่น
257 17โอ้ย
<laughs>
2517 ฝันว่าเลขตัวเก่านะคะเนาะ เลขฝันปู่ก็เข้ามาแล้วนะคะเนาะท่านผู้ชม
เออมันก็
เอาสุดท้ายนี้ก็
เขาเจ้าก็เขียนให้หลายมือนั่นล่ะแต่หนึ่งบ่ทันได้สนใจแบบงวดจังได๋น่ะ
ฝาก นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะกะผู้ใดสนใจครีมนะคะ
ในลักษณะเดียว
สั่งได้เบอร์ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ ครีมแค่ยูสกินนะคะ มีขายตามร้านสปา แล้วก็ใช้ดีบอกต่อ แม่นบ่เจ๊แดง
แม่นแม่น
ค่ะ
แม่น
ในหนึ่งเซตนะจะมี
เบิ่งหน้าขึ้น สวยบ่
สวย ในหนึ่งเซตนะจะมี3ชุดเนาะ3 อย่าง
เบิ่ง ต้องรอเบิ่ง
ในหนึ่งชุดมี3อย่าง ครีมทากลางคืนกลางวัน แล้วก็สบู่เนาะ ครีมนี่30 กรัม ใช้ได้ 1-2 เดือนนะคะ แก้ฝ้ากระจุดด่างดำนะ ผู้ใดเหี่ยวย่นมีรอยตีนกานะคะ ก็จะทำให้หน้าเต่งหน้าตึงนะคะเนาะท่านผู้ชม โอ้ย แป้งคอเจ๊แดงแหม
โอ้ยรูปแล้วก็มาเนาะ
<laughs> ไขมันหลายเด้ ค่ะเนาะ
รูปแล้วก็มา
สนใจก็ทักได้สั่งได้นะคะเนาะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
น้ำเย็น